ทิ้งสู่ก่อนหาเพราะฉะนั้น ประตูเมืองเปิดแล้ว พี่ขอในประเทศเจ้า
ท่านพี่
ให้ไปสอดแสวงหาอนาคตตัวเอง ถ้าหากตะวันตกดินคราใดถ้าหากได้เห็นเจ้า อยู่ภายในเขตเมืองของพี่แล้วก็ เจ้า ไม่ปลอดภัยแน่ไอ้
ฝ่าบาท ท่านพี่ ไม่ทรงรุนแรงไปหน่อยเลยพะยะค่ะถึงขนาดต้องผลักไสไล่ส่งกันเลยเหรอ ยังไงแล้วก็พี่น้องกันนะท่านพี่ โอ้ คำทรพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เลย
ต้องเอ่ยมาทูรส บทร้าย
ถอยหน่อยดีกว่าลิเกตัวนี้บทเขากว้างเหลือเกิน
จากอกอภัย ผู้พี่ วาสนา ไม่ปราณี ต้องจาก พาลี เหตุร้าย ทนุถนอม กล่อมเมืองนาน ต้องถึงวัน ชีวิต จากไกลลิบ ใจ วิปริต ชะตา ชีวิต ฝากไว้ เห็นน้องชาย ดวงใจยังชอบไม่กล้า จะปลอบ ไล่ไป
ท่านพี่